เฮ็ดที่หนักอาจจะกอดแกนเสีย
มึงก็ เทตรงสูงเต้
เออนั่นแล้วเออไปไป
แถวกูไป
ความยุ่งยากของช่าง
บอกว่าใส่ผ้ามามันง่าย
มันสุกของหัวมันไร มุนมัดเลยก็ได้
ระวังระวัง
เอออย่าอย่า
อย่าหาแห่เลย
อู้หูนะ
อย่าหา
โอ้ย
อย่าเบิ่งกันนะที่เลย
ใจเย็นใจเย็น
เออเออ
หลอกอุ้ยเลย
ดูเลย กินอะไรแบบไหน
แอลกูสลันปวดขาเลย
เนี่ยโมเมืองหางเว้ย
โอ้ย
หางโจ่ๆไปทีเดียวท่าน ตีโค้งคุณแม่นเสื้อหางนะแม่
กินทนองปลาปูนี่
โอ้คือว่า
มันหนักมากเลยเนี่ย
โอ้ยคือเก่งแท้
โอ้ยย่องๆช่วงนี้
มาย่างจ้ะ
เก่งเก่งเก่ง
มีคนให้กำลังใจ
ยังเลยคือรู้ป่ะ นี่รู้สึกสั่ง
เพื่อสิโยกมาหอดเศร้าแหบแหบ
เอาออก
แกนักซะละเกิน
นี่น้อง
อืม
นะพด
เอาออกหัวใจยังไง
อ๋อมาพอดี
มาเมื่อวาน ไม่แพงแล้วเจ็ดสิบกว่าบาท ไม่ได้
อ่าเราจ่ายเซเว่นจ่ายอะไรนี่ก็ได้นะเนาะ
ได้ได้ได้จาก
อืม ค่าไฟ ตอนนี้เรายังไม่มีไฟต้องใช้ไฟนี่ก่อน
เก่งเก่งเก่ง
เจ็ดสิบสี่บาท
นี่เหรอแม่แม่
โชคดีหน่อยเพราะว่า
ไปไว้ไปอีก
มีน้ำประปาเจ้าของเดิมเขาเจาะ
ยับไปไว้
เอาโหลเอาโหล
น้ำบาดาลไว้
บ้า
เลยใช้ได้เลย
ไม่จำใส่หมองเพื่อนมัน
เอาโหล
แถวนี้
เออดำมองเพื่อนอะไร
ดิน อุดมสมบูรณ์มาก ไม่ต้องเจาะลงลึก ไม่ถึงสิบเมตรนะบาดาลก็ออกแล้ว
เอา หนึ่งสอง ไหลไปก่อน
ย้อนไปตามไม่ลวก
เอาขึ้นมา
นะ
ปึ๊บ
ลองเลย
เอาไปเอาไป
อ่า ตักเสียง
บอกวันที่กินพื้นกลางนี้
วิทยานเลย
อยากกลัว
เห็นก็บ่เอาออกเนาะเสือกเนาะ
พวกเขา
เก้าต้น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรา เอาออกไปเอาออกไป
ตั้งโบสถ์ตั้งเทียน
ตั้งละเทียนนะเฮ้ย เทียนแบบเทียน
ว่าว่า
เออ
มาก็ต่อไม่ตัว
ยาก
ยัดไว้
หัวมันก็บ่อยู่
หมุนไปหมุนไปหมุนไปหามึงกับหมุน หมุนไปทางไหนกับหมุน
แล้ว
อากาศจะได้ทั่วอากาศ
มันไปกันติดติด
เอ้า มันอยู่ทำไม
ยับ ยับไปหามึงยังวะ
ทำไมห้องยังหมดคุ้ม
เออ
ฝนมันจะลงมาช่วงบ่าย เทหลุมพอดีเลยเนี่ยนะถ้าฝนลงมานี่ คงไม่เป็นไรมั้งนี่เทแล้วเนี่ย ความยุ่งยากของบ้าน
โอ้ยเลือดปาก
เราไม่เคยทำบ้านเราไม่รู้ <laughs>
เสียกระร้อนให้ชื่อบาท
บ้านสวนหลังน้อยๆครับ ข้างต้นขนุน
บาท
กุดเป่งวารินชำราบ อุบลราชธานี